สวัสดีเพื่อนที่รัก Bitcoin และ Altcoin ทุกคนนะครับ พบกันอีกแล้วในช่อง B Forrest วันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์เหรียญ Bitcoin และ Altcoin นะครับ ตัวแรกตัวเหรียญของ KUB นะครับ ผมก็ ลอง ตี Fibo แล้วก็ได้ลองวัด wave คร่าวๆ มันอาจจะเป็น wave นี้ก็ได้หรือไม่เป็น wave นี้ก็ได้ ผมก็จะนับ 1 2 3 4 5 ก็ประมาณ 475 บาท แต่ ผมไม่รู้ว่า wave นี้เป็นอาจจะจบ wave 5 แล้วก็ได้นะครับเพื่อนๆ แต่ผมขอนับเป็น 3 ลง 4 ขึ้นต่อ 5 แล้วอาจจะทำ A B B อาจจะขึ้นไปประมาณเกือบ 500 อ่ะครับเพื่อนๆ แล้วก็ลงมา เป็น C ก็ตัวนี้ก็รอดูผมว่าก็มีสัญญาณ ปรับตัวลงเล็กน้อยตอนนี้ใน 4 ชั่วโมง ก็ลองพิจารณากันดูว่าจะจบ wave 3 ลง 4 หรืออาจจะขึ้นไป wave 5 เลย ตรงนี้อาจจะเป็น 3 4 แล้วก็ขึ้นไปต่อ 5 นะครับ ตัวเหรียญต่อไปก็คือเหรียญ SAND ผมว่าตัวนี้ก็ผมก็ยังนับเหมือนเดิมนะครับ ขออาจจะเป็น 3 ตรงนี้ 3 4 อย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับ 3 4 3 ลง 4 ก็ขอลงมาประมาณ ไม่ถึง 50% ก็ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าขอหลุด 5.2 ก็ไม่ค่อยสวยแล้ว แต่คนไหนที่ทนถือผมว่าถืออยู่ได้ก็ของเขาก็ยัง ขึ้นไปอีก ก็โซนนี้แหละครับเพื่อนๆนี่ ตั้งแต่เอาผมให้ตั้งแต่ 9 ดอลลาร์ไปจนถึง 11 กว่าดอลลาร์เลยนะครับเพื่อนๆ ที่เขาจะปรับตัวขึ้นไปแล้วก็จะลงมาอีกหนึ่งครั้ง ก็ลงมาผมว่าไม่เยอะแล้ว9กว่าดอลลาร์ ก็ลองพิจารณากันดู ตัวนี้ก็เสี่ยงมากเลย ผมก็เข้าไป2ช่วง ช่วงนี้1ช่วง ช่วงนี้1ช่วง ก็ถ้าเขาหลุดลงมาโซนนี้ผมว่า โซนที่ผมซื้อตรงนี้ผมว่าจะ stop loss ออกก็ ยังไม่ลงก็ รันกันไปยาวๆ โอเคนะครับ ภาพรวมผมก็ยังมองเขาขึ้นไปต่ออีก ตัวต่อไปก็เป็นตัวกาล่า ตัวนี้ผมว่าแพลตฟอร์มเขาดี เพื่อนๆลองไปฟังคริปโตด็อกดู ผมว่า เขาเมื่อเช้าเขาได้ไลฟ์แล้วมีพี่คนหนึ่งเขาพูดถึงเหรียญนี้ ผมว่าความคิดของเขาอ่ะแนวคิดของ
ผู้พัฒนาเหรียญนี้ดี ลองไปฟังกันดู ผมว่าเขาอาจจะเป็นตรงนี้อาจจะเป็น1 2เล็กๆ
ตรงนี้ที่ขึ้นมาอาจจะเป็น 3 4 ขึ้นต่อ 5 หรือ ตรงนี้ไม่รู้เป็นอะไรเลย อาจจะขึ้นไปโซนนี้อาจจะเป็น1 2 แล้วขึ้นต่อไปอีก ก็เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู แต่รู้อย่างเดียวว่าเวฟที่ขึ้นไปคือเวฟ1แล้วก็ยังไม่จบดีนะครับตัวนี้ ก็ลองพิจารณากันด้วย ผมว่าก็ยังก็เสี่ยงเหมือนกัน ผมก็ยังไม่เข้านะครับ ผมก็รอเขามาอยู่ในโซนโซนนี้ หรืออาจจะอยู่ในโซนโซนนี้แหละครับเพื่อนๆ แล้วย่อกลับตัวลงมาอีกหนึ่งครั้ง นั่นแหละโซนตอนที่เขาย่อผมก็จะวัดที่โบแล้วว่าเขาย่อในประมาณเท่าไหร่ ถ้าอยู่ในเป้าอยู่ในเกณฑ์ที่ผมคำนวณเอาไว้ ก็อาจจะช้อนซื้อแล้ว โอเคนะครับ ตัวนี้เพื่อนๆก็วางแผนด้วยนะครับ มันก็เสี่ยงเยอะแล้วตัวนี้ ตัวต่อไปคือตัว TLM นะครับ TLM ผมก็ได้นับเว็บของเขา
แบบคร่าวๆนะครับ เพื่อนๆผมบอกแล้วว่าผมเป็นพวกสไตล์ไม่ได้นับแบบละเอียดนะครับ เพราะอาจบางครั้งอาจนับแบบละเอียดอาจจะสับสนด้วยเรื่องการอธิบายด้วย ผมก็พูดกลางไม่ค่อยได้ชัดมาก
โอเค นี่ผมก็นับเป็น A B ลง C ตรงนี้เป็น1ลง2 แล้วรอบนี้ก็จะขึ้นไป3 ก็ขึ้นน่าจะประมาณ1กว่าดอลลาร์ 1ดอลลาร์นิดๆนะครับ ตอนนี้เขาอยู่ในเว็บ1ลงเว็บ2 นี่1ลง2 เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นต่อไป3 4 5 ก็เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูตัวนี้เขาก็ย่อสวยนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเราดูจริงๆ คือเขาย่อลงมาอยู่ในโซนนี้แหละ 0.326 ผมว่าย่อสวยอยู่ แล้วเขาก็กลับตัวขึ้นไป แล้วแท่งเทียนของเขาก็มีแท่งเทียนที่สวยด้วย นี่เพื่อนๆสังเกตดูถึงเขา ตอนนี้เขาอาจจะพักตัวลงมาแล้ว ก็ผมว่าน่าสนใจเหมือนเดิมตัวนี้ โอเคนะครับ คนไหนที่พิจารณาซื้อผมว่ารอให้เขาย่อมาอีกหนึ่งครั้งก็พิจารณาในราคา 0.35 ก็ได้นะครับ โซนตัวนี้ผมว่าเขาอาจจะลงมาปิดไส้ เขาอาจจะทำ1 1 ตรงนี้ลง2 แล้วขึ้นต่ออีก3 โอเคนะครับ ตัวนี้ผมว่าไม่มีอะไรเยอะแล้ว รอเขาปรับตัวขึ้นอย่างเดียวนะครับ ตัวต่อไปตัว ADA ตัว ADA ผมว่าเขาย่อสวยมาก สำหรับผม ผมว่าสวยสวยที่สุดแล้ว คือ3ลง4 ตรงนี้ผมว่านะ การลง4 ครั้งนี้ลง B B ลง C นี่ผมว่าสวยมาก เพราะว่าเขาย่อลงมา ถ้าเราวัดจากที่ต่ำสุดเลยนะครับ แล้วขึ้นไปเวฟ B เขาย่อลงมา 50% ถ้าเพื่อนๆดูนี่ ส่วนตัวนี้ 50% แล้วถ้าเรามาวัดฟีโบอีกหนึ่งครั้งในโซนตัวนี้ จาก A ขึ้น B นะครับ เขาก็ย่อลงมา 76.40 จนก็มันซ้ำกันนะครับ เพื่อนๆพูดง่ายๆ ถ้าซ้ำๆแบบนี้ เวฟต่อไปที่ผมสันนิษฐานนะครับ นี่คือในความคิดของผมเพื่อนๆก็อย่าเชื่อผม 100% นะครับ เวฟต่อไปที่เขาจะขึ้นนะครับ เพื่อนๆคือเวฟแรกเลยนะครับ คือ 2.49 ไปจนถึง 2.79 ที่เขาจะขึ้นไปแต่ อาจมีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะนะครับ อาจจะลงมาปิดไส้นี้หรือว่าปล่อยไส้นี้ยาวไปเลยนะครับ เขาอาจจะพักตัวขึ้นไปเลย เพื่อนๆก็ต้องลองพิจารณากันดูว่าเขามีสัญญาณการปรับตัวในรอบเวลา1วันไหม แต่สำหรับผมผมว่าเขาอาจจะมีการพักตัวลงมาอีกหนึ่งครั้งเพื่อที่จะปิดไส้นี้นะครับ แต่มุมมองของผมนะครับ ตัวนี้มันไปได้อีกไกลนะครับ คือผมตั้งเป้าไว้นะครับ เป้าแรก ตรงนี้อาจจะเป็น3ย่อยของเขาเลยนะครับ ตั้งแต่ 6 ดอลลาร์ไปจนถึง 8 ดอลลาร์ แล้วเวฟ 5 ของเขาผมสันนิษฐานว่า อาจจะไปถึง 13.1 ดอลลาร์เลยนะครับ ก็เวฟ 5 นี้อาจจะเป็นเวฟ 5 ขยายนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปพิจารณากันดูสำหรับผมผมว่าตัวนี้ เขามีโอกาสมากที่จะขึ้นไปได้สูงมากๆ โอเคนะครับ ตัวต่อไปตัว BNB ตอนนี้ผมในที่ผมนับเวฟเอาไว้ก็คือเขาอยู่เวฟ 1 ลง 2 เวฟ 1 ย่อยเล็กๆ ตรงนี้ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นไป 3 ลง 4 คือเขาขึ้นไปประมาณ 847 ดอลลาร์ แล้วอีกเป้าหนึ่งคือ 1,000 ดอลลาร์ นิดๆ ก็เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูสำหรับคนที่อยากจะเล่นก็ตีเส้น trend line เส้นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ เนี่ยก็เล่นตามเส้น trend line ไปเลยนะครับ เพื่อนๆย่อก็ซื้อไปเลย เพราะว่าเขามีโอกาสจบ wave 2ของเขาแล้ว ตอนนี้เขากำลังจะขึ้น wave 3ของเขา ก็ลองพิจารณากันดู อย่าเชื่อผม 100% เพื่อนๆก็ต้องเชื่อตังในกระเป๋าตัวเองด้วยว่าพอไหมนะครับ ตัวต่อไป IOST วันนี้เขาก็ปิดทรงสวยมากเลย ปิดไส้มาคือตัวนี้เป็นสัญญาณว่าจะกลับตัวขึ้นแล้ว คนไหนที่อยากจะเล่นผมว่ารอให้เขาขึ้นไปในราคา 0.05 ก่อน ในความคิดผมเลยนะครับ คือเขาต้องขึ้นไปยืน เหนือ 0.05 ให้ได้ ถ้าเขายืนเหนือได้ เขามีโอกาส กลับตัวเป็น เขาจบ C แล้วจะเป็น 1 1 2 แบบเล็กๆ แล้วก็จะทำไฮใหม่แล้ว ผมว่ารอบนี้อาจจะเป็นรอบสุดท้ายของเขาแล้ว เพราะว่าเป้าของผม ผมว่าให้ต่ำสุดเนี่ยประมาณ 0.034 เขาก็ย่อใกล้ใกล้กับเป้าที่ผมว่านะมันจะมีโอกาสที่ย่อลงมา ก็เพื่อนๆก็พิจารณากันด้วยสำหรับผมผมว่าให้เขายืน 0.05 ให้ได้ก่อน ในช่วงนั้นผมว่าน่าสนใจมากที่สุดแล้วสำหรับ IOST ผมว่ามีโอกาสสูงที่เขาจะชนเส้น trend line เส้นนี้ แล้วกลับตัวลงมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นตัว NEAR ตัว NEAR เหมือนที่ผมบอกนะครับ ว่าเขาต้องย่อลงมาในโซนนี้ 7.504 ก่อนที่เขาจะปรับตัวขึ้นไป เพราะว่าผมว่าโซนนี้ก็ถ้าเขาย่อลงมาหลุดสักนิดผมว่าก็จะสวยมาก เป็น 1 2 แล้วก็ wave นี้ก็จะเป็น wave ที่รุนแรงสักนิดนึงคือ wave 3 ก็เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ใครมีเงินผมว่ารอให้เขาย่อลงมาให้ลึกกว่า 0.75 ผมว่าน่าซื้ออยู่น่าสนใจนะครับ ตัวนี้ก็ลองพิจารณากันดู ด้วยนะครับว่าน่าสิ่งที่ผมพูดมีความเป็นไปได้ไหมหรืออาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้นะครับเพื่อนๆตัวต่อไปก็จะเป็นตัวมานา ตัวมานาผมก็จะให้เขาเป็น 3 4 3 4 ใหญ่นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็น 1 2 3 4 แล้วขึ้นไป 5 จบ 5 ตรงนี้แล้วก็ลง A B ขึ้นไป C หรืออีกอย่างหนึ่งเขาอาจจะเป็น ตรงนี้เป็น 1 2 เล็กๆก่อน ตอนนี้ที่เขาขึ้นไปคืออาจจะเป็น 3 ลง 4 แล้วขึ้นต่ออีกครั้งคือ 5 ผมให้ 2 กรณีนะครับ ความเป็นไปได้ เพราะว่าตอนนี้เขา จะขึ้น 5 ก็ไม่ขึ้น จะลง 4 ก็ไม่ลง ผมก็เลยตั้งไว้เป็น 2 กรณีแล้วกันว่า ส่วนนี้อาจจะเป็น 3 ใหญ่ ตรงนี้เป็น 4 ใหญ่ และตอนที่นี่ตอนขานี่ที่เขาจะขึ้นไปคือเวฟ 5 ใหญ่ของเขาแล้วย่อลงมาอีกหนึ่งครั้งคือ A แล้วก็เพื่อที่จะขึ้น B ก็ลองพิจารณากันดู ตัวนี้ก็ยังไม่ตัดสินว่าเขาจะเป็นเวฟอะไร เพื่อนๆก็ ต้องรอก่อนว่าเขาในโซนตัวนี้เขาจะทำตัวเป็นเวฟอะไร โอเคนะครับ เพื่อนๆคนอันไหนที่ผมมองไม่ออก ผมก็พยายามไม่ดันทุรังมอง เพราะว่า เราคาดการไปเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเจ็บตัวด้วย แล้วผมก็จะเสียความรู้สึกด้วยนะว่าผมแนะนำเพื่อนๆไปแล้วเพื่อนๆไปซื้อตามแล้วมันขาดทุน โอเคนะครับ ตัวมานาผมว่า เขาไม่ย่อ เขาไม่ย่อและเขาก็ไม่ขึ้นเขาไม่รีบขึ้นด้วย ก็เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ถ้าเรามาดูแบบเส้นนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเป็น 1 2 3 4 ตรงนี้อาจจะเป็น B ลง C นิดๆ อาจจะจบ C แถวๆนี้ ก็2อยู่นี้ 1 2 3 4 ก็เพื่อนๆลองพิจารณากันดูว่านะช้อนซื้อไหม แต่สำหรับผมผมว่าเขายังไปได้อีกประมาณนะครับ 10 ดอลลาร์ไปจนถึง 11.75 ดอลลาร์ มีความเป็นไปได้นะครับ ถึงเขาจบ 5 แล้วก็จริงแต่เขาจะทิ้ง B ขึ้นสูงอย่างแน่นอน
ผมเชื่อและรับประกันได้ว่าตัวนี้ตัวมานามันจะจบ B นี่สูงกว่าเวฟ5ของเขา ก็เพื่อนๆอย่าเชื่อผม 100% นะครับ เพื่อนๆก็ต้องไปดูของคนอื่นด้วย บางคนก็อาจจะ แนะนำเพื่อน เพื่อนดีกว่าผมนะครับ แต่สำหรับผมผมก็แนะนำแบบคร่าวๆให้เพื่อนๆไปวางแผนด้วยตนเองด้วยนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นตัว ENJ ผมก็ขอนับ wave ใหม่นะครับ wave นั้นมันอาจจะไม่ work แล้วเหมือนกับ Bitcoin
ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ไปดูนะครับเขาจะมี 1 2 ใหญ่ นี่ผมก็จะนับตรงนี้เป็น 3 4 ขึ้น 5 ส่วนตัวนี้คือเป็น wave 1 ลง wave 2 แล้วตอนนี้เขาจะขึ้นไป wave 3 คนไหนที่อยากจะซื้อผมว่าก็ช้อนซื้อได้แต่อย่าลืมตีเส้น trend line ด้วยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราตีเส้น trend line เส้นนี้เอาไว้ มันก็บ่งบอกว่าถ้าเขา
หลุดเส้น trend line เส้นนี้บ่งบอกว่า
stop loss ได้แล้ว แต่สำหรับผมนะครับ ผมก็ซื้อไปในราคาประมาณตอนนั้นผมช้อนในราคาประมาณ 2 ได้ครับเพื่อนๆ 3.2 ดอลลาร์ ผมก็ตั้งเป้าว่าถ้าเขาหลุด 2.9 stop loss ออกก่อน เดี๋ยวแล้วค่อยมาช้อนอีกหนึ่งครั้ง เพราะว่าตัวนี้สำหรับผมผมว่าเขาก็ยังไปได้อีกเยอะ อีกเยอะของผมคือผมตั้งเป้าเอานะครับ คือจบ wave 5ของเขา ผมตั้งเป้าว่า 9 กว่า 9 ดอลลาร์นิดๆนะครับ คือตอนนี้ก็ยังเห็นภาพไม่ชัดอยู่นะครับ เพื่อนๆ ก็รอให้เขาปรับตัวขึ้นไป เดี๋ยวผมก็จะมาวิเคราะห์อีกหนึ่งครั้ง เพราะตัวนี้ในมุมมองของผมเขายังปรับตัวขึ้นไป เพราะเขาไม่หลุด 3 ดอลลาร์หรือ 2.9 ดอลลาร์ ผมก็ยังมองเหมือนเดิมว่าเขาจะขึ้นไป โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับการวิเคราะห์เหรียญ Bitcoin และ Altcoin หากท่านใดอยากให้ผมวิเคราะห์เหรียญอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง B Forrest ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดี บ๊ายบาย